สวัสดีค่ะ แฟนเพลงที่รักทุกท่าน มาพบปะเจอเจอกันกับเย็นจิตพอทีวีนะคะ รอบนี้เป็นรอบที่สองสำหรับวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีด้วยดีเสมอมานะคะ ยังไงก็อย่าทอดทิ้งกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ เย็นจิตพรทีวีค่ะ เป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็กนะคะ ตั้งแต่เด็กเลยทีเดียวนะคะ จนได้มาพบปะเจอเจอกันกับอาจารย์สุมทุมไผ่ริมบึง เป็นผู้ชักนำเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ ก็ได้เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงที่แฟนเพลงทั่วประเทศรู้จักเย็นจิตพรทีวีกันทุกท่วนหน้านะคะ ต่อมาท่านได้เสียชีวิตไปนะคะ เย็นจิตพรทวีก็ ไม่ได้ออกเพลงไป สามสี่ ปีนะ ต่อมาก็ถึงมาเจออาจารย์ไข่ทองคำนะคะ ซึ่งเป็นคู่บารมีคนที่สองเรียกว่าเป็นอาจารย์นักแต่งเป็นคนใต้นะคะ แต่ท่านแต่งเพลงให้เย็นจิตพรทวีร้องนั้น ชุดแรกเลยก็คือชุดชู้ในตู้ผ้านะคะ ได้รับความนิยม อ่า พอสมควรนะคะ แล้วก็ต่อมาก็ออกเป็นเพลงใต้ตลอด แล้วต่อมาเป็นยุคของสตริง เพื่อชีวิตโด่งดังนะคะ นักร้องลูกทุ่ง นักร้องหมอลำก็ต้องถอยไปนะคะ เพราะฉะนั้น เรียกว่าชีวิตเย็นจิตพรทวีนั้นได้โลดโผนอยู่ในวงการบันเทิงยาวนานจนอายุ หกสิบหก ปีนี้นะคะ เย็นจิตพรทวีอายุ หกสิบหก ปีนี้ค่ะ แล้วก็ เออชอบร้องเพลงเนี่ยมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ตั้งแต่เพลงของคุณแม่ผ่องศรีวรนุช เพลงของพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ เพลงของพี่บุกเอ่อของคุณแม่บุปผาสายชนนะคะ ของคุณเรียมดาราน้อยเนี่ยเยจิตจะร้องได้หมดเลย แล้วก็คือชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก คือเป็นคนชอบแสดงออกนะคะ เล่าให้ท่านฟังสักนิดหนึ่งนะคะ สาเหตุที่ตอนนี้ ก็ อยู่โลดแล่นในวงการมาจนอายุ หกสิบหก ปี สาเหตุก็มาล้มลุกคลุกคลานมาตลอดนะคะ คือเรียกง่ายว่าเกิดสองครั้งแล้วก็คือครั้งแรกก็คือคิดถึงทุ่งลุยลาย สาวดำลำพันบัวสามสตาร์อะไรพวกนี้แล้วก็เยอะแยะมากมายนะคะ ก็มาเส้นเสียงแตก เป็นโรควูบไปครั้งหนึ่งก็ก็มาหายแล้วก็มาโผล่ขึ้นมาใหม่ก็เมื่อคือเพลงชุดในตู้ผ้านะคะ ทีนี้ก็หายเงียบไปอีกนะคะ หายเงียบไปเป็นสิบปี แล้วก็มามีโควิดโควัดอะไรต่อมาอีกนะคะ แล้วก็ตอนนี้โควิดก็ได้ อ่า เบาบางลงแทบว่าไม่มีแล้วนะคะ เย็นจิตพรทีวีก็เลย อ่าคิดถึงแฟนเพลงคิดถึง แฟนคลับที่พูดนี้ด้วยความบริสุทธิ์ใจค่ะ คือชีวิตเย็นจิตเนี่ยจะอยู่บนเวทีและเป็นเป็นนักแสดงมาตั้งแต่เด็กนะคะ พอเราไม่ได้แสดงแล้วมันก็มีมันก็มีอ่าอารมณ์คิดถึงนะคะ แบบว่าคือเราอยู่แต่ กับแฟนเพลงมาตลอดอ่ะพอพอไม่ได้ไปร้องเพลงนานๆก็รู้สึกคิดถึงก็เลยคิดอยากจะทำเพลงใหม่ขึ้นมานะคะ ขอฝากไปด้วยนะคะ ถ้าหากยังรักยังสงสารกันอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ และเย็นจิตพอทีวีค่ะ เพลงแรกที่เย็นจิตร้องในชุดนี้ก็จะเป็นเพลงแม่ไม้สายเปย์นะคะ <laughs> ฉันแก่แค่ไหน แต่ในหัวใจฉันยังไม่แก่ ลองแลลองแล ลองแลลองแลลองแลสักตั้ง อย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักประมาณนี้นะคะ อ่าก็เป็นเรื่องของเพลงเนาะก็เป็นเพลงแต่ละเพลงจะจบเพลงนึงก็จะต้องเป็นเรื่องราวหนึ่งนะคะ อีกเพลงหนึ่งก็จะเป็น อ่าเพลง ขอกลับมาดังอีกครั้งนะคะ เป็นงานเพลงสนุกสนุก กลับมาอีกคนแฟนเพลงทุกคนยังจำได้ไหม อีสานเหนือกลางและใต้ยันจิตเคยได้เดินสายขายเสียง เดี๋ยวยันจิตจะให้ฟังในนิดสักนิดหนึ่งเนาะนะคะ ก่อนที่จะไปดูแนวทางกันนะคะ ค่ะ อยากจะอวดแฟนเพลงค่ะ คือคิดถึงแฟนเพลงอยากจะให้แฟนเพลงได้ฟังนิดๆหน่อยก็ยังดีเนาะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอฟ ซี จ๋าแฟนเพลงที่รักทุกท่านนะคะ อ้าว อ่าฟังไอไอขอดังอีกครั้งนะคะอ่าฟังสักนิดหนึ่งอย่าลืมนะคะชื่นชอบ นะคะท่านชื่นชอบอย่าลืม อ่ามันดังเข้าเนี่ยเนาะ กลับมาอีกคนและแฟนเพลงทุกคนจำกันได้ไหม อีสานเหนือกลางและใต้ยังจิตเคยได้เดินสายขายเสียง ได้ดีไม่เคยลืมตน สู้ดิ้นรนอยู่อย่างพอเพียง สังขารคนเราไม่เที่ยงขอฝากเสียงไว้เป็นตำนาน <laughs> นะคะก็ฟังกันนิดนิดหนึ่งนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้นะคะ อ่าแล้วก็ทีนี้มาถึงแนวทางเพลงของอาจารย์เลขเอ้ยขอโทษแนวทาง <laughs> แนวทางของตัวเลขในงวดนี้ มีที่ไหนในแนวทางเพลง <laughs> นะคะ อาจารย์เลขลับงวดเมื่อนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยก็ของท่านก็เข้านะคะแต่ว่าไอ้ศูนย์สามหกหกสามศูนย์อะไรนี่เยอะมากเพราะปู่เจ๊กแม่ย่าศรีดาจันทร์แล้วก็ ของอาจารย์เลขลับของอาจารย์เลขลับอ่ ใต้อะไรเนี่ยมีหมดนะคะท่านที่ดู อันนี้เราก็มาถึงของอาจารย์เลขลับค่ะ ในงวดนี้นะคะ งวดวันที่สามสิบเนาะเย็นจิตคิดว่าเขาออกสามสิบเอ็ดนะขอโทษโทษขอโทษ ขอโทษนั่งขอไอ้นั่นไม่กันนะจ๊ะสามสิบค่ะสามสิบอ่า ออกสามสิบนะคะอ่าสามสิบแก้เป็นสามสิบในนี้มันเป็นสามสิบเอ็ดเนาะค่ะแก่จังน้อยได้พี่น้องแล้วแก่จังน้อยจ้ะ อ่าเห็นนั่น พอปูอันสี่หาเพิ่นเขียนมาว่าสามสิบเอ็ดแต่ในนั่งก็เลยลงสามสิบเอ็ดค่ะ ค่ะ นะคะสรุปแล้วเป็นสามสิบเนาะพี่น้องเนาะสามสิบธันวาค่ะ นะคะสามสิบธันวานะคะ อ่าโอเคจ้ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ นี่นะคะของอาจารย์เลขลับค่ะ อาจารย์เลขลับให้มาที่ห้าหกเจ็ดและศูนย์หกเจ็ดนะคะสองหางเท่านั้นค่ะ สองตัวบนล่างก็จะมีห้าเจ็ดห้าหกห้าศูนย์หกเจ็ดศูนย์หกศูนย์เจ็ดค่ะ เห็นนะคะของอาจารย์เลขลับให้มางวดนี้นะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะเนี่ยค่ะ อ่านี่นะคะ เลขเด่นนะคะ อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านใครอยากจะได้ครีมที่ใช้แล้วสวยหน้าตาเต่งตึงดูเหมือนเย็นจิตพอทีวีนะคะทักไลน์มาค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดใส่นอบันนี้อันไอ้ไอ้นั่น ใส่นอบันนี้ไอ้เบอร์ไอ้เบอร์ไอ้เบอร์โทรศัพท์ <laughs> นะคะ ว่าได้เก็บไปตัวนี้นั่งนี่ก็ดี อ่าเบอร์โทรศัพท์ว่าสิยกให้เบิ่งไปวางไว้ใส่บูบาทนี่นั่ง อืมบ่เห็นนี่แล้วเนาะอ่ะอันนี้ค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ของอาจารย์เลขลับค่ะ ค่ะอาจารย์เลขลับอ่ามาแล้วทีนี้เราก็มาถึงของเลขของ อาจารย์พลกทมเข้าบ่อยมากนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวแต่งวดเมื่อกี้นี่เข้าอ่าให้เป็นศูนย์สาม หกนะคะนี่ค่ะของอาจารย์พลกทมนะคะ อาจารย์พลกทมค่ะชัดเจนไหมคะ ค่ะของอาจารย์พลกทมให้มาที่สี่ เจ็ดห้าศูนย์หกเจ็ด สามห้าหกเจ็ดหนึ่งสามนะคะสองตัวบนล่างตามนี้เลยนะคะห้าเจ็ดสามห้าหกเจ็ด เจ็ดสามหก หกอะไรนะหกศูนย์และเจ็ดศูนย์ค่ะนี่ของอาจารย์พลกทมนะคะ ของอาจารย์พลกทมเนี่ยแคปไปเลยนะคะแคปไปเลยจ้า อ่าเรียบร้อยนะคะ แคปไปเลยเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาถึงผู้ใหญ่ใจดีงวดเมื่อกี้นี่เข้าสามตัวโต๊ดนะคะท่านให้สี่หางค่ะให้สี่หางก็เข้าไปที่เก้าศูนย์สามค่ะของของอาจารย์ของผู้ใหญ่ใจดี งวดนี้ให้มาแล้วค่ะให้มาแล้วนะคะของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เอานั่งถือไปไปใส่นอบันเนี่ยไอไอเบอร์โทรศัพท์เนาะ ผู้ใหญ่ใจดีตามนี้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีให้มางวดนี้ค่ะ สามตัวก็มีสี่หางเท่าเดิมนะคะ ให้มาสามเจ็ดหก ห้าสี่เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ หกสี่สามค่ะ ของผู้ใหญ่ใจดีให้มาสี่หางเท่าเดิมนะคะ สองตัวบนให้มาสี่เจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามสี่ค่ะ ส่วนสองตัวล่างให้มาห้าหนึ่ง หกสามเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด นะคะ เด่นบนเจ็ดเด่นล่างห้านะคะ นี่ของผู้ใหญ่ใจดีนะคะดูรูปร่างหน้าตาแคปไปเลยจ้า แคปไปเลยนะคะ อ่าแคปไปเลยค่ะ แคปไปเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบครีมของเย็นจิตพรทวีเนี่ยค่ะ ใช้มาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อย ยี่สิบหกนะคะ จนตอนเนี้ย หกสิบหกคิดดูว่ากี่ปีไม่เย็นจิตไม่เคยเปลี่ยนครีมใช้เลยค่ะ จะใช้ยี่ห้อนี้ อันนี้ตลอดเพราะมันเป็นครีมบำรุงและครีมรักษาฝ้าครีมบำรุงด้วยอยู่ในตัวแล้วกันตลับเล็กๆค่ะนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมกับแป้งนะคะ วิธีใช้ง่ายๆค่ะ ก่อนจะนอนอาบน้ำแต่ซับหน้าพอหมาดๆแล้วเราก็แตะครีมมาแตะแตะแตะทั่วใบหน้าแล้วเราก็เคลียร์ นะคะ เคลียร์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 แล้วก็เคลียร์ลงมาลำคอค่ะ เคลียร์ลงมาลำคอนะคะ คอก็ไม่เหี่ยวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนั้นค่ะ อายุหกสิบหกปีนะคะ เนี่ยค่ะ คอก็ไม่เหี่ยวนะคะ ชุดหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยบาท นะคะ ได้สองตลับ แป้งอีกหนึ่งกระปุกนะคะ แต่ได้ตอนเอาสองชุดมันก็จะได้เป็นสี่ตลับแป้งกระปุกหนึ่งนะคะ อ่า ถ้าท่านชอบท่านอยากจะใช้วิธีใช้ง่ายๆค่ะ เราเกลี่ยให้ทั่วใบหน้า เกลี่ยแล้วก็เกลี่ยมาลงมาลำคอเนี่ยค่ะ แล้วเราก็นอนใช่ไหมคะ ตอนเช้าก็ไม่ต้องล้างออกนะคะ หรือว่าเราแต่งแต่งทาครีมเสร็จเราทาแป้งก็ได้จ้ะ เอาแป้งมากดกดกดทับเนี่ยนะคะเนี่ยเย็นเย็นจิตก็ใช้อันนี้จนเท่าทุกวันเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แป้งกระปุกแป้งนะคะ จะแตะแล้วก็กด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 เอานะคะ อย่าอย่าทารูดรูดอย่างนี้นะคะ กดกดกดค่ะ กดให้ทั่วใบหน้าค่ะ กดลงมาลำคอแล้วก็นอน เช้าขึ้นไม่ต้องล้างออก แล้วเอาแป้งกดทับทับทับเขียนคิ้วทาปากไปทำงานได้ ค่ำมาค่อยมาอาบน้ำล้างออก แล้วก็ทาครีม ท่านจะทาแป้งก็ได้ หรือท่านไม่ทาแป้งทาครีมแล้วก็นอน แต่ตื่นเช้าขึ้นมา สีฟันแปรงเฉยๆนะคะ แล้วก็ทาแป้งแต่งตัวได้เลย เจ็ดแปดวันเห็นผลค่ะ จะมีคนทักท่านทันทีว่าหน้าตา เอ้าทำไมหน้าเนียน ทำไมหน้าใส ทำไมหน้าเนียน ทำไมมันตึงนะคะ มันเต่งตึงนะคะ มันจะตึง ไม่ใช่ว่าตึงแล้วเหี่ยว เหี่ยวแล้วตึงนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ของเย็นจิตพรทวีเนี่ยค่ะ มีหลักฐานด้วย ด้วยตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเอามาบอกมาเล่ากันตามความเป็นจริงเนาะ ค่ะ ถ้าท่านชื่นชอบ แอดไลน์เข้ามา ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด เดี๋ยว หาอีกสักครั้งที่ว่า มาสร้างว่า อ๋อ นั่งนี่แหละเอาไปนั่นเอง นั่งนี่แหละเอาไปเขียนอีหยังใส่บู อ่าไปเขียนหยังใส่บูฉีกฉีกที่ <laughs> เดี๋ยวนั่งเขียนไม่เขียนไม่พี่น้องเขียนไม่ค่ะ แป๊บเดียวขอเขียนไม่นั่งเขียนไปแป๊บเดียวเด้อ add ไลน์เข้ามาเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ เขียนแป๊บเดียวค่ะ อ่าเบอร์โทรเนาะ อืมไม่นั่งก็ได้ อืม ว้าย เขียนมาสร้างเป็นแท้อืม เขียนแป๊บเดียวนะคะแฟนเพลงที่รักจ๋านะคะ add ไลน์มานะคะ add ไลน์มาจ้ะ เอามาสร้างเป็นแท้ให้เนี่ย อืม add ไลน์มานะคะ add ไลน์มานะคะ add ไลน์มานะคะแล้วก็สั่งมาได้เลยค่ะบอกว่าครีมหนึ่งชุด add ไลน์เข้ามานะคะแล้วก็ส่ง อ่าส่งที่อยู่พร้อมรหัสไปรษณีย์มานะคะแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์เย็นจิตก็จะกดอ่ารับแล้วก็จะ ส่ง เลขบัญชีไปให้นะคะ อืมอย่างนี้นะคะ อ่าเขียนอย่างนี้เลยค่ะนี่นี่ อืม เดี๋ยวเขียนให้นะคะแต่เขียนจังสีเลยค่ะพี่น้อง ถ้ามีงานการแสดงเอ่อ งานการอะไรก็แล้วแต่อยากได้เย็นจิตพอทีไปรับใช้ท่านในงานอย่าลืมนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด ยินดีที่จะรับใช้แฟนเพลงทั่วประเทศนะคะ อย่าลืมนะคะแม่ไม้สายเปย์เป็นงานเพลง ชุดใหม่ล่าสุดนะคะ ฉันแก่แค่ไหนแต่ในหัวใจฉันไม่เคยแก่ ลองแลลองแล ลองแลลองแลลองแลก็ได้ แก่แก่อย่างนี้รู้งานบ้านดีไม่เคยแนงนาย หนุ่มหนุ่มทั้งหลายคิดจะปองไม้อย่าได้ลังเล ประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้เราก็มา ดูหมายเลขโทรศัพท์กันเลยค่ะ นะคะหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อเย็นจิตพอทีวีทำทำทำ นะคะเย็นจิตพอทีวีนะคะหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดแคปไปเลยจ้าเอาแคปไปเลยนะ เอาแคปไปเลยจ้ะแคปเต็มจอไปเลย หนึ่งสองสาม เอามาทางนี้ อ่ะหนึ่งสองสามแคปเต็มหน้าจอไปเลยนะคะ อ่ะขอทุกๆท่านโชคดีกับตัวเลขในวันนี้อย่าลืมนะคะผู้ใหญ่ใจดีเมื่อกี้นี่เข้าสามตัวนะคะ อ่าแคปจ้าแคปจ้า อ่าแคปเลยจ้า ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ดูว่างวดนี้จะปังอีกไหมนะคะ แล้วก็มาอาจารย์เลขลับค่ะ จ้า แล้วก็มา อาจารย์พลกทมค่ะ จ้า หมดแล้วค่ะ ขอทุกทุกท่านโชคดีนะคะ <laughs> มีแฟนเพลงก็ทักมาว่าคุณยายจิตพอดีอายุหกสิบหกปีแล้วทำไมฟันสวยฟันปลอมเหรอฟันแท้ค่ะ ฟันแท้นะคะ อ่า